สวัสดีค่ะ คุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่หลงรักคนมีเจ้าของอยู่ไหมคะ มันเจ็บปวดมันทรมาน แต่ว่ามันตัดใจยากใช่ไหมคะ ทำไมเราถึงได้ไปอยู่ในสถานการณ์นั้นได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาหลอกเรา เขาบอกว่าเขาโสด เขาบอกว่าเขาไม่มีใคร แต่สุดท้ายเรามารู้ทีหลังเมื่อเราเทใจให้เขาไปแล้ว เมื่อเรารักเขาไปแล้ว นี่อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุ หรืออีกหนึ่งสาเหตุคือเขามีหน้าที่การงานที่ดี เขามี อ่า พื้นฐานที่ดี เขามีความมั่นคงในชีวิต แล้วเราก็อยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งของเขา ซึ่งเราอาจจะเห็นแล้วว่าเขามีแฟนหรือว่ามีภรรยา แต่บางครั้งมันเป็นสิ่งล่อตาล่อใจ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาก็มาเล่นกับเราเหมือนกัน เขาก็เปิดโอกาสให้เราเข้าไปเหมือนกัน แต่นี่มันเป็นสิ่งที่คนบางคนถลำลึกเข้าไปค่ะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรที่คุณตกอยู่ในสถานการณ์นั้น คุณจะออกจากจุดนั้นได้ยังไง คือบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกเจ็บปวด ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไร เพราะว่าคุณไม่ได้รักผู้ชายคนนั้น คุณแค่อยากได้ความมั่นคงในชีวิต แค่ทรัพย์สินเงินทองความสะดวกสบายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ อาจจะไม่ถูกใจอ่ะคนบางคนนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกต้องค่ะ คุณต้องมองดูตัวเองว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่โดนแย่งไป ถ้าคุณเป็นคนที่อ่ะต้องมาเสียใจเมื่อสามีเมื่อแฟนมีคนอื่น มีเมียน้อย หรือว่ามีอีกคน คุณจะรู้สึกยังไง แน่นอนค่ะ คุณไม่ได้ไปอยู่ในสถานการณ์นั้น คุณก็ไม่ได้รู้สึก คุณแค่อยู่ในสถานการณ์ที่จะแย่งเขามา ซึ่งมันก็ไม่ได้ได้มาซะโดยทีเดียว เพราะนั่นมันก็แลกมาด้วยความเจ็บปวดค่ะ ถ้าคุณรักผู้ชายคนนั้นไปแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้เขามาครอบครอง แต่คุณก็รู้อยู่เต็มอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ว่าเขาไม่เลือกคุณ หรือว่าเขาบอกว่าเขาจะเลิกกับคนเก่าเขาแล้วเขาจะเลือกคุณ แล้วมันเป็นความหวัง แล้วมันเป็นความรู้สึกว่าเดี๋ยวสักวันเขาก็เลิก เดี๋ยวเขาก็เลิก แล้วเขามาคบกับเรา แต่บางครั้งมันไม่เป็นจริงค่ะ ถึงเขาจะเลิกกับคนนั้นแล้วมาคบกับเรา คุณคิดว่าผู้ชายคนนี้จะหยุดอยู่ที่คุณไหมคะ คุณจะมีความไว้ใจเขาไหมคะ ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าเขานอกใจภรรยาเพื่อมาอยู่กับคุณ เขาเลิกกับภรรยาเขาเพื่อมาอยู่กับคุณ เขาจะทำแบบนั้นอีกไหม คุณจะมีชีวิตแบบที่รู้สึกว่าหวาดระแวงตลอดเวลาว่าเขาจะแอบไปคุยกับใครไหม เพราะเขาเคยทำแบบนั้นมาแล้วค่ะ ให้คุณออกจากสถานการณ์นั้นค่ะ คิดให้ดีทบทวนให้ดี ถ้าคุณเลือกแล้ว คุณก็ต้องยอมรับกับผลที่ตามมาค่ะ แต่ถ้าไม่อยากเสียใจไม่อยากเป็นคนที่ทำลายครอบครัวคนอื่น เขาอาจจะต้องเลิกกัน เขามีลูกด้วยกัน ครอบครัวก็พังทลายลงเพราะคุณเช่นกันค่ะ ถ้ารู้ว่าเขามีแฟนหรือมีเมียแล้ว เลิกเลยค่ะ ออกมาจากความสัมพันธ์นั้นโดยเร่งด่วนให้ตัดใจเลยค่ะ คุณมีค่ามากกว่านั้นค่ะ อย่าให้ตัวเองนั้นลดคุณค่าลง เพราะผู้ชายบางคนค่ะ เพราะผู้ชายเห็นแก่ตัวบางคน ถ้าเขาเลิกกับเมียแล้วเลิกกับแฟนแล้ว แล้วมาคุยกับเรานั้นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ให้เขาไปจัดการเรียบร้อย แต่ไม่ใช่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาต้องเลิกกันค่ะ อันนี้ผู้ชายก็ดูรู้ออกแล้วค่ะ ว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายที่จะสร้างอนาคตกับเราได้ หรือว่าเป็นผู้ชายที่เราจะสามารถไว้ใจได้ในอนาคตค่ะ เขาต้องทำแบบนั้นอีกแน่นอนค่ะ ถ้ายังไงใครมีคำถามหรือว่าต้องการคำตอบเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้ที่ description ด้านล่างค่ะ ขอบคุณค่ะ